พี่น้องอยู่วัดอัมพวันเนาะค่ะ ตอนนี้ บ้านน้ำคำ ตำบลน้ำคำ อำเภอไทยเจริญ พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าประดับไฟงามงาม พู้นค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมาก 1 ปีมี 1 ครั้งค่ะ สิย่าง เพิ่นมีงานเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นงานบุญกฐินค่ะ เบิ่งบรรยากาศ จ้า ก็จะมีสปริงบอร์ดนะคะพี่น้อง มีร้านค้า ค่ะ ตรงข้างในเพิ่นก็จะมีเป็นรำวงนะคะพี่น้อง เป็นรำวง อันนี้เป็นรถไทบ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังมา จะเป็นไฟ นี่ค่ะ เป็นบุญกฐิน อยู่ข้างบน นี่จะเป็นรำวงค่ะ
นี่หมอนี่ หมอนี่ โอ้ เจ้าบ้านเพิ่นเจ้าถ่าหมอคนหนึ่ง